All New xmax นะครับผมอันนี้ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 60 วัตต์นะครับผมแสงเข้มนะครับผม ดวงไม่ใหญ่นะครับ นะครับ ตัวต้นตำรับเลยนะครับตัวนี้ มาดูลำแสงกันครับ อันนี้แสงไฟหน้าเดิมๆนะครับผมอยู่ด้านบนขีดๆนะครับอันนี้คือแสงไฟหน้าเดิมนะครับ ไฟต่ำนะครับผม สูงต่ำพร้อมกันครับต่ำสูงต่ำพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับไฟพาร์ทนะครับก็คือกดได้ตามมือเลยนะครับสวิตช์เดิมของรถนะครับ ประมาณนี้นะครับเปิดแช่ก็คือเปิดไฟสูงแช่จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ถ้าวิ่งอยู่นะครับผมจะเป็นไฟต่ำสีขาวแล้วก็ดีดสูงนะครับเหลืองจะเพิ่มเติมขึ้นมาแบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับเราจะเปิดใช้งานจริงๆนะครับที่เปิดแช่ได้คือไฟต่ำแล้วสูงต่ำพร้อมกันนะครับไฟสูงไฟพาร์ทนะครับเปิดใช้งานฉุกเฉินเท่านั้นนะครับหรือหมอกหนาฝนตกหนักนะครับผม ส่วนนี้เปิดวิ่งใช้งานได้ไม่ฟุ้งไม่เอียงตานะครับคู่เดียวจบครับ SUNBEAM พร้อมประกัน 6 เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง 1 ปีเต็มครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับงานนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ แปลงจากทาง SUNBEAM